ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะฮะ มี มีคนถามเข้ามาว่าเราจะสามารถนะครับปริ้น โปสเตอร์ขนาดใหญ่ได้อย่างไรนะครับ ถ้าเรามีเครื่องปริ้น ตัวเล็กๆแค่ตัวเดียวนะครับ เราไม่มีเครื่อง Printer ขนาดใหญ่ เพราะว่าบางท่านจะเอาภาพ ภาพที่ปริ้นจาก A สี่ หลายๆหลายๆแผ่นนะครับ หลายๆแผ่น เอาไปต่อกัน แล้วเอาไปติดบนฟิวเจอร์บอร์ดเพื่อจัดนิทรรศการบางอย่างนะครับ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูว่าเราจะสามารถปริ้นภาพขนาดใหญ่ จาก A สี่ จากเครื่องปริ้นเล็กๆของเราแล้วเอามาต่อกันได้อย่างไรนะครับ อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับ อันนี้อาจารย์ปริ้นมานะฮะจากเครื่องปริ้นตัวเล็กนิดเดียวนะฮะใช้กระดาษ A สี่ ทั้งหมด สี่ แผ่นเอามาต่อกันเป็นเป็นภาพภาพนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเทียบกับขนาด A สี่ ธรรมดาดูนะนี่คือ A สี่ ธรรมดา เห็นไหมฮะ ขนาดมันจะต่างกันนะฮะเพราะว่าตัวนี้คือ A สี่ ทั้งหมด สี่ แผ่นเอามาต่อกันนะครับปริ้นแบบนี้ปริ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เริ่มกันเลย อาจารย์ share screen ออกไปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เรา ทำการเลือกภาพที่เราต้องการนะครับ มา ปริ้นเป็นขนาดใหญ่นะครับ อาจารย์ก็เตรียมไว้แล้วนะฮะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นภาพ อ่ะเป็นภาพภาพนี้ครับ อ่ะเป็นโปสเตอร์ชิ้นนี้นะครับ รับสมัครนักศึกษาใหม่นะฮะวิธีการคือเราจะปริ้นด้วย Excel นะครับ เราจะปริ้นด้วย Excel เราก็ทำการเปิด Excel ขึ้นมานะฮะ หลายๆคนสงสัยจะปริ้นยังไงนะครับปริ้น Excel อ่ะโอเค เราเปิด Excel มาแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราซูมเอาออกมาก่อนนะครับ อ่ะซูมเอาออกมาก่อน อ่ะมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับให้เรามาที่เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ การจัดวางแนวเลือกเป็น เป็นแนวตั้งถูกต้องแล้วนะฮะ ขนาดเป็น A สี่ เพราะเราจะเอา A สี่ มาต่อกันนะครับ อ่าลองซูมเอาออกมาปุ๊บ ซูมเอาออกมาเรื่อยๆนะฮะ นี่เห็นไหม เรามากดตรงนี้นะฮะ อ่าเนี่ยตรงเนี้ยแบบปกติถ้าเส้นขอบเส้นประมันไม่ขึ้นเนี่ยเราก็กดไปกดมาแถวๆนี้แหละครับเดี๋ยวมันก็มานะ สังเกตว่าตรงนี้มันคือ หนึ่ง A สี่ นะครับเนี่ยคือ หนึ่ง A สี่ นะฮะ นี่คือก็อีก หนึ่ง A สี่ อีก หนึ่ง A สี่ จากนั้นเราก็ไป insert ภาพเข้ามาเลยครับ แทรกรูปภาพตามปกตินะฮะ อ่าจากนั้นก็เลือก ภาพที่เราต้องการนะฮะโอ้มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ ทำการดึงไปไว้ชิดบนเลยนะฮะซ้ายสุดเลยนะ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ขยายออก เราก็ขยายรูปออก อ่ะเล็งให้พอดีเห็นไหมฮะ เราจะขยายไปกี่แผ่นก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะเนี่ยเราเอาจะเอาเก้าแผ่นเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าอาจารย์เอาแค่นี้พอนะสี่แผ่นนะครับเดี๋ยวมันจะเปลืองเปลืองหมึกนะฮะอ่ะ โอเค ได้ละ ลองซูมกลับมาดูซิของเราวางเกินไปนิดนึงไหมนะฮะถ้าเกินไปแล้วก็ขยับกลับมาจริงมันมีเส้นป่านะครับมันจะอาจจะดูยากนิดนึงนะ เนี่ยมันจะมีเส้นป่าตรงนี้อยู่นะฮะ โอเค นี่ซูมให้ อ่าไม่เห็นเส้นปะนะฮะแต่ว่าหนูไปลองทำเองแล้วกันนะมันจะเห็นเส้นปะอยู่นะครับตรงนี้มันจะค่อนข้างเล็ก นะฮะ มองไม่ค่อยเห็นเส้นปะ อ่านี่นี่เห็นแล้วฮะเห็นแล้วฮะเห็นไหมเนี่ยเส้นปะพวกนี้ครับ ก็คือ หนึ่ง A สี่ โอเคนะครับจากนั้นเราปริ้นเลยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะฮะไฟล์พิมพ์ พิมพ์ไปเฉยๆอย่างนี้เลยครับ อ่าเห็นไหมมันจะเห็นโครงร่างขึ้นมาแบบนี้หนึ่ง อ่าดูนะมันมีกี่แผ่นนะเห็นไหมมีทั้งหมด หนึ่งจากสี่แผ่นนะครับลองเลื่อนไปแผ่นสองดู อ่าเห็นไหมนี่คือแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่อ่าเราก็ปริ้นออกมานะครับแล้วเราก็ค่อยเอา รูปเนี่ยมาต่อกันนะฮะตัดให้มันทับกัน แค่นี้เองนะฮะ อาจารย์คงไม่ได้ปริ้นให้ดูนะ งั้นเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวอาจารย์ปริ้นเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้จะได้เห็นภาพให้ไม่เห็นสีสีแบบนี้นะ ใครมีเครื่องปริ้นสีก็ดำเนินการได้เลยนะฮะมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะไปดูภาพตัวอย่างอีกทีหนึ่งที่อาจารย์ลองตัดดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่ เห็นไหม เนี่ย นะครับ เนี่ยคือ A สี่ ธรรมดาเห็นไหมครับแล้วก็มา นี่นี่คือหนึ่งแผ่นแล้วก็มาต่อกันนะฮะมันก็จะกลายเป็นภาพ โปสเตอร์ขนาดใหญ่ได้นะครับจากเครื่องปริ้นตัวเล็กของเราเครื่องเดียวนะครับเทคนิคนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อาจจะต้องจัดนิทรรศการนะครับหรือต้องการปริ้นโปสเตอร์เอาไปติดบอร์ดหรืออะไรก็ตามนะครับสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับสวัสดีครับ